มื้อนี้เราสิมาติดตาหม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่หม่อนลูกยาวจ้ะ
อันนี้เป็นตุ้มตอนหม่อนที่เราตอนกิ่งแล้ว รากออกแล้ว ทั้งหมดสามกิ่ง วันนี้เตรียมแว่นมาด้วย นี่เด้อ ขั้นตอนแรกก็ตัดใบออกให้หมด นี่ ตัดใบ ให้เหลือแต่ตา นี่ ตาอ้วนๆเต่งๆเลยเด้อ นี่เห็นบ่ นี่ก็เป็นกิ่งหม่อนที่เราจะเอามาติดตา เทปพันกิ่ง ขั้นตอนแรก เอาตาหม่อนออกก่อน นี่เห็นบ่
เอาตาหม่อนพื้นบ้านออก เพื่อที่ได้นำอาหารไปเลี้ยงตาลูกยาวที่เราเสียบใหม่ หลังจากนั้นเราก็ตัดกิ่งตาที่เป็นหม่อนลูกยาวพันธุ์ดีนั่นที่เราสิเอามาเสียบตัดออกให้มีขนาดพอดี
อันนี้เราจะเสียบข้างนี่ เสียบข้าง ปาดข้างก่อนบ่ เฮาก็เฉือนตาบ่ เฉือนตาให้พอดีอืม เฉือนตาให้พอดี แล้วก็เอามาติด เห็นบ่ ประกบเข้าไปเลยเนี่ย ประกบเข้าไปเนี่ย เสร็จแล้วเราก็พัน พันแผล ให้แนบชิดกันมากที่สุด นี่ เสร็จแล้ว พันเสร็จแล้ว เห็นบ่
นี่จ้า เสียบกิ่งเสร็จแล้ว เสียบกิ่งข้าง สามกิ่งหม่อนนี่ ตาเต่งๆเลย มาลุ้นกันเด้อว่าสิติดหมดทั้งสามกิ่งบ่